ตอนนี้น้องข้าวปั้นกับน้องหมิว กำลังจะทำอะไรคะ
ทอดไข่
ทอดไข่ ทอดไข่หรือจะทำไข่ดาวคะ
ไข่ดาว
อ๋อไข่ดาวใช้เตาฟืนด้วยน่าทานน่ะ น่าทานจังเลย เอ
อุ้ยฟองใหญ่
อสวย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 จ้ะ
เขาค่ะ
อ้าวดูดิดูดิ
เล็บเล็บปั้นปั้นปั้นตะลิวตะลิว
อ่า โอ้ไข่ดาว
ไฟแรงมาก
อ่า จ้ะ อ๋อน้องข้าวปั้นแม่ครัว จ้ะเอาแบบไข่ดาวสุกๆเหรอคะ จะเอาแบบไข่ดาวสุกหรือไข่ดาวแบบ ไม่สุก
สุกค่ะ
เอาลองซิลองซิอ่ะ เอากลับหน้าเหรอลูก
ค่ะ
เออจ้ะ
มิวมิวมาปิ้งก็เอาไข่ไปที่เอาทิ้งไปละ
อ่ะ จะสุกแล้วนะน่ะสุกแล้วพอยังคะหรือจะเอาเกรียมกันนี้คะ อืม
น่าจะพอแล้วแหละ
จ้ะ โอ้เก่งอ่ะ
พี่ถอดซ่อนบอก
เก่งมากเลยจ้ะเจียวทอดไข่ดาวเองกินเองก็เป็นนะอยู่ปอไหนคะ
ป.4
อยู่ป.4แล้วใครฝึกหนูคะ
แม่ฝึกให้
แม่ฝึกให้หนูฝึกทำเองตั้งแต่อายุเท่าไหร่ลูก
อายุตอนป.2
อยู่ป.2ก็ทำไข่ดาวกินเองเป็นละ
ค่ะ
ทำเมนูเป็นอะไรบ้างคะเนี่ย
ไข่ดาว ไข่เจียว แล้วก็ ผัดข้าวผัด
ไหนน่าทานไหมคะดูสิอือหือจ้ะเลิศเลิศค่ะ
ชอบไข่แดงสุก
ค่ะ
จะ